วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ นันก็จะมาสาธิตวิธีการทำเซลฟี่กับดาราฮอลลีวูดโดยการใช้ Nano Banana นะคะ มีขั้นตอนการทำงาน สอง ขั้นตอนนะคะ นั่นก็คือขั้นที่ หนึ่ง ก็ไปขอ prompt จาก ChatGPT หรือว่า Gemini หรือว่าแชทบอทตัวไหนก็ได้ที่เพื่อนๆใช้นะคะ แต่วันนี้นันสาธิตการทำบน ChatGPT นะคะ และขั้นที่ สอง ก็คือไปที่ Gemini นะคะ แล้วก็สร้างภาพด้วย Nano Banana นะคะ พิเศษโบนัสนะคะ นันก็จะสาธิตวิธีการทำคลิป เพื่อนๆจะใช้ Video Generation ตัวไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้นันจะสาธิตการใช้ Kling เอ ไอ ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่านันลงทะเบียนใช้ Kling เอ ไอ นะคะ ยังมีเครดิต เอ ไอ เหลืออยู่ก็เลยจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีการทำ Nano Banana Pro แบบละเอียดก็เชิญดูคลิปนี้ หรือคลิปนี้ก็ได้นะคะ ก็ให้มาที่ ChatGPT นะคะ แล้วก็วาง prompt นี้ลงไป เพื่อนๆจะใช้ เอ ไอ ตัวไหนก็ได้นะคะ ก็บอกว่าขอ prompt เป็นภาษาอังกฤษสำหรับ Nano Banana Pro ฉันจะถ่ายเซลฟี่กับดาราฮอลลีวูดที่มีชื่อเสียงทีละคนจำนวน สิบ คน เราก็บอกต่อไปนะคะว่าอัปโหลดรูปเป็นภาพอ้างอิงแล้วขอให้ใบหน้าของฉันไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกต่อไปนะคะว่าฉันใส่ชุดเดิมตลอด แล้วก็ใส่ชุดที่เราอยากจะใส่นะคะ เพื่อนๆก็เอาไปเปลี่ยนนะคะ เพื่อนๆอยากจะใส่อะไรก็เขียนลงไปนะคะ ถ้าไม่เขียนมันก็จะใส่เสื้อผ้าเหมือนกับในรูปนะคะ แล้วก็บอกว่าพร้อมกับดาราหนังฮอลลีวูด อันนี้จะเปลี่ยนเป็นดาราไทยก็ได้นะคะ หรือเปลี่ยนเป็นใครก็ได้นะคะ บอกว่าพวกเขาสวมชุดตามแบบในภาพยนตร์เหมือนฉาก off หรือเป็นฉากนอกกล้องหรือเบื้องหลัง อย่างเช่นไอรอนแมนก็จะใส่ชุดเหมือนกับไอรอนแมนนะคะ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าขนาดภาพเป็น เก้าต่อสิบหก นะคะ เพราะว่าเราอยากจะได้ขนาดเป็นแบบมือถือแนวตั้ง ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบแนวนอนก็ให้เปลี่ยนขนาดเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าอยากให้เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกส่งนะคะ ChatGPT ก็จะสร้าง prompt ให้เรานะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ ChatGPT จะใช้ Gemini หรือว่าใช้ Perplexity หรือว่าใช้แชทบอทตัวไหนก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆใช้ มันก็จะได้ prompt ทั้ง สิบ prompt ขึ้นมานะคะ เราก็จะ Copy prompt ตัวนี้นะคะ ไปทดลองใช้บน Gemini นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะสร้างใน ChatGPT ก็ได้นะคะ แต่วันนี้นันจะสาธิตการทำบน Gemini เพราะนันอยากใช้ Nano Banana Pro นะคะ เราก็ Copy เอา prompt นี้นะคะ มาที่ Gemini แล้วก็ใส่ prompt ที่เราได้ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ Add Files หรือว่าเพิ่มไฟล์นะคะ ก็คลิก Upload Files เสร็จแล้วก็เลือกเอารูปหน้าของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆเปลี่ยนตรงนี้นะคะเป็น create image หรือว่าจะมาตรงนี้ก็ได้ไป create image มันก็จะอันเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ เลือกโมเดลนะคะ ให้เป็นแบบ Pro หรือแบบ Thinking ก็ได้นะคะ เอาแบบไหนก็ได้ เสร็จแล้วก็คลิก submit ค่ะ Nano Banana Pro ก็จะสร้างรูปออกมาให้เรา รูปนี้ ไม่ใช่รูปจริงของนันนะคะ เป็นรูปที่เป็นนันที่เป็น เอ ไอ นะคะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆอยากให้หน้าเหมือนกับเพื่อนๆจริงๆนะคะ ก็เลือกรูปที่เห็นหน้าเราชัดๆ มีลักษณะเอกลักษณ์ของเราชัดเจนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนหน้าเหลี่ยม ให้มันเห็นเหลี่ยมที่ชัดเจน หรือว่าเราใส่แว่น หรือว่ามีอะไรที่มันเป็นชัดเจนก็เอารูปที่มันเห็นเอกลักษณ์ของเราให้มันชัดเจนนะคะ รูปที่ออกมาก็จะเหมือนตัวจริงมากกว่านะคะ
ผลที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้ Gemini แบบฟรีหรือแบบโปรนะคะ รูปที่ได้มันก็จะมีลายน้ำแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้แบบ Ultra มันก็จะไม่มีลายน้ำนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้ Dzine เอ ไอ อยู่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ Nano Banana Pro ผ่าน Dzine เอ ไอ ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นวันนี้นันก็จะสาธิตการใช้ Nano Banana Pro ผ่าน Dzine เอ ไอ ทำเหมือนกันนั่นแหละค่ะ สมมตินะคะว่านันต้องการเอา prompt ที่ ห้า นี้นะคะ ก็คือถ่ายเซลฟี่กับทอมครูซนะคะ นั่นก็จะ Copy เอา prompt นะคะ ก็ไฮไลท์ prompt แล้วก็คลิก Copy หรือว่าคัดลอกนะคะ แล้วก็ไปที่ Dzine เอ ไอ นั้นได้สร้างรูปไว้แล้วหลายรูปนะคะ อย่างรูปนี้ก็เซลฟี่กับ Angelina Jolie ส่วนรูปนี้ก็กับบาร์บี้นะคะ ส่วนรูปนี้ก็กับ Wonder Woman และรูปนี้ก็กับ Iron Man นะคะ วิธีการนะคะ เราก็คลิกตรงนี้นะคะ Chat Editor ที่มันอยู่ด้านขวานี้นะคะ มันก็จะมาหน้านี้ แล้วเราก็วาง prompt ของเราลงไป เพื่อนๆจะใช้รูปเริ่มต้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นรูปของเราใช้แบบนี้จะดีกว่านะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าทุกอย่างมันก็จะเป็นเหมือนเดิม เพราะว่ามันใช้ตรงรูปตัวนี้เป็นรูปเริ่มต้น แต่วันนี้นะคะ นันจะสาธิตให้เพื่อนๆดู ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆต้องการเริ่มต้นจากรูปของเพื่อนๆก็คลิกตรงนี้ ตัดตรงนี้ทิ้งไป แล้วก็คลิกเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ drop or select an image here นะคะ ก็เลือกเอารูปของตัวเองก็คลิก Open นะคะ รูปอาจจะไม่เหมือนหน้าของนันตัวนี้นะคะ <laughs> เพราะว่ารูปที่นันใช้ตอนเริ่มต้นเป็นรูป เอ ไอ ที่ที่เป็นหน้าตาคล้ายๆกับนันแต่ไม่ใช่นันนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกโมเดลตรงนี้นะคะ ตรงนี้ มันจะมีโมเดลให้เลือกหลายอันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Seedream สี่จุดห้า Nano Banana Pro หรือแม้กระทั่ง Nano Banana นะคะ รุ่นแรกนะคะ ซึ่งแต่ละรุ่นมันก็จะเสียเครดิตแตกต่างกันนะคะ นั่นจะเลือก Nano Banana Pro นะคะ เสร็จแล้วก็มาเลือกขนาดนะคะ เราสามารถเลือกความละเอียดนะคะ หนึ่ง เค สอง เค หรือ สี่ เค นั่นก็จะเลือก สี่ เค นะคะ แล้วทีนี้เราก็สามารถเลือกขนาด ถ้าสมมติว่ามันเริ่มต้นมันจะ default นะคะ ก็คือมันก็จะมีขนาดเท่ากับภาพต้นฉบับของเรา อย่างภาพต้นฉบับของนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปที่สร้างขึ้นก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่ว่านั้นอยากให้มันเป็นแบบมือถือในแนวตั้งนั้นก็จะเลื่อนลงไปแล้วก็เลือกเอาเป็น เก้าต่อสิบหก มันก็จะเสียนะคะ เซตนี้นะคะ Nano Banana Pro สี่ เค เก้าต่อสิบหก มันก็จะเสียไป สี่สิบ เครดิตนะคะ เสร็จแล้วนันก็คลิก generate ค่ะ มันก็จะเสีย สี่สิบ เครดิต ก็คลิกตรงนี้ค่ะ
ผลที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะทำเป็นคลิปก็สามารถทำได้ด้วย Video Generation ตัวไหนก็ได้นะคะ แต่ในกรณีนี้นันจะทำบน Kling เอ ไอ นะคะ มาที่ Kling เอ ไอ นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกวิดีโอนะคะ นันก็จะใช้ prompt ง่ายๆนะคะ ว่าผู้หญิงเซลฟี่คู่ Iron Man นะคะทำให้ดูว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบ prompt ง่ายๆ มันจะให้ผลเป็นยังไงนะคะ นันก็จะเอารูปที่นันถ่ายเซลฟี่กับ Iron Man ตัวนี้ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็คลิก generate ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะทำเป็นคลิปเหมือนที่นันแสดงให้เห็นนี้นะคะ นั่นก็คือนันเดินไปรอบๆกองถ่ายแล้วก็ถ่ายรูปกับดาราคนโน้นคนนี้นะคะ วิธีการทำก็ทำได้ง่ายๆค่ะ ด้วยการใช้ฟังก์ชันที่มีชื่อว่า start end frame ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดแบบที่มีความละเอียดมากก็เชิญดูที่คลิปนี้ได้นะคะ วิธีการทำนะคะก็ทำง่ายๆแบบนี้ค่ะ สมมติว่าเฟรมเริ่มต้นของเราเป็นรูปกับ Iron Man แล้วอันต่อไปนันจะเอาเป็นกับ Leonardo DiCaprio นี้นะคะ นันจะทดลองให้ดูเป็น prompt ภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนๆจะได้เอาไปเปรียบเทียบว่าแบบไหนมันให้ผลที่ดีกว่านะคะ เอาเป็น prompt ภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ก็คลิก generate ค่ะ เสร็จแล้วก็เป็น prompt ภาษาไทยง่ายๆนะคะ แบบนี้นะคะ ผู้หญิงเดินเข้าไปยังเซตถ่ายทำอีกเซตทักทายผู้คนแล้วถ่ายเซลฟี่ ผลลัพธ์ที่ได้จาก prompt ภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็ไม่แตกต่างกันนะคะ นั่นว่าทำไปเรื่อยๆนะคะ คลิปอันที่สองเราอยากให้มันดูต่อเนื่องใช่ไหมคะ เราก็ใช้คลิป Leonardo นี้นะคะ เป็นรูปที่สาม เราก็ไม่ต้องอัปโหลดรูปเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็แค่คลิกตรงนี้นะคะ Leonardo ก็จะไปเป็นเฟรมที่หนึ่งของรูปต่อไปนะคะ นั่นก็จะลบอันนี้แล้วก็เอาอันต่อไป ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราได้คลิปสั้นๆ เสร็จแล้วเราก็นำมาตัดต่อเข้าด้วยกันนะคะ มันก็จะดูเหมือนว่ามันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ subscribe สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะทุกคนรักนะ จุ๊บจุ๊บ